ที่นี่หมอชิต
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปฮะ อันนี้ครับพอเวลาเราจะข้ามทางม้าลายที่หน้าตึกแกรมมี่นะครับเราก็จะมีใช้ธงแดงครับบางทีไฟแดงแล้วรถไม่หยุดอะไรเงี้ยครับมันจะได้เห็นธงก่อนแล้วเวลาข้ามเราได้แบบปลอดภัยขึ้นในอีกระดับหนึ่งเพราะว่า ทางม้าลายตรงนี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยมาก ผมพี่บี้แล้วก็ครูเลครับที่เป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ จี เอ็ม เอ็ม Fitness ครับก็เลยเป็นคนแบบร่วมกันคิดแล้วก็ทำโครงการนี้ขึ้นมาคือธงแดงครับข้ามตึกครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับเอาละครับถึงตึกแกรมมี่แล้วครับตอนนี้เดี๋ยวจะสายต้องรีบขึ้นไปตอกบัตรก่อนคือก่อนเข้างานเนี่ยนะครับ เราต้องมีการตอกบัตรก่อนทุกเช้าก่อนแปดโมงเช้าฮะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาแต่เช้าเลย
เฮ้ยพุทธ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 รออยู่นานแล้วรออยู่นานแล้ว
สวัสดี เอ้า สวัสดีสวัสดีครับพี่
กลัวกลัวไม่ทันกลัวไม่ทัน
เออ
สัมภาษณ์ได้ใช่ไหม
สัมภาษณ์ได้แต่แต่พี่จะถ่ายรูปรอแป๊บนึงนะฮะพี่
ไม่ได้จะถ่ายรูปพี่พี่ดูไง
เอ้าโถนึกว่า
พี่ดูไง
นึกว่าแฟนคลับ
จะวันนี้นัด เป็นแฟนคลับด้วยแต่โอ้โหรุ่นพ่อแฟนคลับอีกที
อ่า ครับผมแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์เรานัดกันสิบโมงไหมอ่ะพี่
คือ สิบโมงกลัวไม่ทันไงเห็นคนเยอะกลัวต่อแถวไม่ทันเลยมาต่อแถวก่อน
เดี๋ยวให้พี่คิวแรกเลยแต่ว่า
โอ้โหคิวแรก
ตอนนี้ผมจะสายแล้วนี่มันเลยแปดโมงแล้วอะกี่โมงแล้วอะกี่โมงแล้วตัวเอง
อะ จริงปะเนี่ย อะไรอะไรแกร้องทำไมร้องทำไม
ขอไป
ไหนลองจับใหม่ดิมันเกิดอะไรขึ้นวะ อะไรวะ
อะไรนี้กันนะ
แล้วแล้วเราสัมภาษณ์สิบโมง
เดี๋ยว สัมภาษณ์เดี๋ยวสิบโมงดีกว่าผมขอขึ้นไปจัดรายการก่อน
สิบโมงเจอกันนะ แน่นะแน่นะให้ทันนะให้ทันนะโอเคสวัสดีครับ
ได้ได้พี่ ครับผมขอบคุณครับฝากดูแลพี่ดูด้วยนะอ่า
ครับผมครับ บอกบอกพวกมันดูแลตัวเองให้รอดก่อนไอ้พวกเด็กน้อยเนี่ย
ครับ <laughs> ได้เดี๋ยวเจอกันพี่
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
อร่อยนะ ทำไมสวัสดีครับนี่ครับ ที่ตอกบัตรอยู่หน้าห้องพี่ชอตพอดีเราต้อง พี่ชอตมา ทุกคนที่เป็นดีเจนะครับก็จะต้องมาตอกไอ้นี่ <coughs> นี่ฮะ พุฒ พุฒิชัยนะครับดูสถิติการตอกบัตรน้อยมากเพราะว่าเดือนนี้ไม่ค่อยได้มาจัดรายการครับดูดิโล่งเลยดูครับ เที <coughs> ยบสถิติการตอกบัตรของพี่เป้กับของพุฒของพุฒมีตอกอยู่อันเดียวของพี่เป้นี่มีประมาณสิบกว่าอันครับดูก็รู้ครับว่าใครขยันทำงานมากกว่ากัน ถ้ามาสายไม่โดนดุครับก็เอ่อจะโดนหักตังค์ใช่ก็ถ้าวันนั้นถ้าเกิดมาสายมากๆก็เหมือนจัดรายการฟรีอ่ะคือทำด้วยใจรักจริงๆครับ ไปฮะ
อ้าวพุทธ
เอ้าพี่นุ่นสวัสดีครับ
มาพอดีพอดี
โอ้มาแต่เช้าเลยพี่
ใช่ก็มารอพุทธแหละ
ครับ ครับ
พี่กลัวพุทธจะหนีพี่ไง พี่ก็เลยต้องมาเฝ้าพุทธทุก
โห
ฝีก้าว
พี่ พี่พูดอย่างนี้นี่ผมเขินเนี่ยครับตายแล้วเดี๋ยวเข้าไปจัดรายการด้วยกันไหมพี่
ตอนนี้เลยเหรอ
ใช่ตอนนี้
ตอนนี้เลย
ไม่ทันแล้วพี่มันแปด
หยุดคุยกันไม่ได้แล้ว
แปดโมงแล้วครับ
แต่แล้วเหรอ
อ่ะถ้าพี่นุ่นอยากคุยผมก็คุยได้ครับผม
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ทันงั้นเดี๋ยวพี่ไปรอ
มาครับพี่ ได้ครับในดีกว่า
พี่จัดกับใครนะ
วันนี้จัดกับพี่เป้พี่
พี่เป้
ใช่ฮะงั้นเดี๋ยวพี่นุ่นรอแป๊บนึงนะฮะพี่นุ่นนั่งโซฟาแดงก่อน
อ๋อพี่พี่ต้องนั่งตรงนี้เหรอ
นี่ ดูแลอย่างดี
อ่ะโอเค
ครับผม
เออมีมีกาแฟให้พี่ไหม
อ่ะพี่นุ่นอ่าน
พี่ขอขนมปังด้วย
ได้เอ่อได้ได้ครับเอาอะไรไหมฮะ
เอาแต่ว่าเอาเป็นเออเป็นซอสเศษนะ แล้วก็ไม่ไม่ไม่เวฟ
เอ่อพี่นุ่นซื้อเองได้ไหมครับพี่
<laughs> โอเคให้ปุ๊บทำงานเดี๋ยวพี่รอตรงนี้
เดี๋ยวจัดรายการก่อนเดี๋ยวออกมานะครับ
โอเคครับ
ครับผม จัดรายการครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวออกมาครับ
โอ้ย นี่มันลิฟต์หรือรถติดไม่รู้เนี่ย
พี่ดู
นุ่น พูดอ่ะ
อยู่ข้างในยังจัดรายการอยู่เลยยังไม่เสร็จเลย
เอ้าแล้วนุ่นยังไม่ได้คุยยังไม่ได้อะไรเลย
ก็ยังอะสิรอนานมากอะ
เอาแล้วมันจะทันเหรอ
ก็ได้รออยู่แต่ต้องรอก่อนอยู่ในห้องห้องนี้
อยู่ไหนอะห้อง
เป็นพุธ
ห้องนี้
ไหนห้องไหน
เราเข้าไปดูได้
ไปดูแล้ว
เพราะว่าคำนี้ไม่ค่อยได้พูดนานแล้ว
ดูดิ
ไปได้ด้วยอ่ะ
อยู่กับเป็นพุธ
เป็นมิสเตอร์พุดดี้ นะครับไม่ได้พูดกันนานแล้วนะฮะ
เป็นเพลงที่อยู่ในละครด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตามสบายตามสบายตาม
ตามสบายตามสบาย
พี่สาว
สบาย
ฮะ
ผมนัดสาวไว้
โอ้
นี่ไง
ย
ใช่
สวยด้วยอ่ะ
สวยด้วย
เนี่ยพอ
ตายละอยากจะไปกอดจีเบย
เว้ย
พักป่ะพักป่ะเข้าไปได้ป่ะ
เข้าได้เหรอ
ได้จริงป่ะ
เข้าสดๆก็ได้
ได้จริงนะ
เข้าได้เหรอ
ไปเลยนะไปเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับอย่างเป็น
ะ
ครับ
ทางการครับ
สวัสดีครับ
พี่เบ้
เป็นเป็นธรรมเนียมนะครับว่าพอเราผมเจอสาวๆผมจะต้องผมจะต้องโผกอด
ครับ ครับนี่ครับสาวๆครับ
ไม่เป็นธรรมเนียมมากๆเลยครับ
เฮ้ยใครใคร
เหรอคะเหรอคะ
ฮะ
ตั้งธรรมเนียมนี้นี่มันคนไทย
ด้วยด้วยตัวของผมเอง
กอดทุกคนครับศิลปินใครมาเต็มใจไม่เต็มใจก็ต้องโดนกอด
ครับจริงป่ะ นอกจาก
ผู้ชายด้วยป่ะ
ผู้ชายไม่ค่อยครับ
ไม่ไม่ไม่
นอกจากหน้าตาไม่เหมือนกับที่ผมจินตนาการไว้แล้วนิสัยยังไม่เหมือนกับที่ผมจินตนาการไว้ด้วย
ขอบคุณมากครับพี่ดูครับอันนี้เป็นคำชมใช่ไหมครับ
จินตนา
ใช่ครับ
จินตนาการเป็นไงครับ
ฟังจากเสียงเนี่ยมันต้องหล่อมันต้องแบบว่าดำดำ
อ้าวแล้วนี่เขาไม่เขาไม่หล่อตรงไหนอ่ะ
อันนี้
อ๋อเห็นไหมอย่างนี้ต้องกอดอีกทีหนึ่ง
พี่เป้ เฮ้ยเป้ ทำงานกับมันมาสิบกว่าปียังไม่เคยมีเลยนะ
อ๋อเหรอพี่ ผมเนี่ยเอะอะกอด
นี่เป็น
แล้วรู้ไหมแฟนสามีมันแบบเป็นคนอารมณ์เสียง่ายมาก
ครับ
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกอดสามีด้วย
เดี๋ยวด้วย อาจจะกรอบยากหน่อยนะตอนนี้
อ่า
น้องนี่เป็นติ่งมาตั้งแต่แบบโอ้นานมาก
ใช่ไหม
เหรอ
ได้แค่ถ่ายรูปข้างๆ
ครับ
ครับ
วันนี้อยากลองไหม
เราไม่ใช่นิสัยเหมือนเป้
อะไรนะ ใช่เราไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว คนนี้นิสัยไม่เหมือนผมผมกอดใช่ไหมแต่คนนี้จูบจริง
เออเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนุ่นแกเคยได้ข่าวคู่นี้ป่ะ
อะ
คู่ไหน
อะไรกัน
ไอ้คู่เนี่ย
คู่จิ้นเนี่ยเหรอคู่จิ้นคู่นี้
เออแกมันก่อสร้างภาพเป็นดีเจผัวเมียคู่เก่าแก่ที่สุดคู่หนึ่งของเมืองไทย
ไม่น่าหรอกเขาถึงต้องแบบว่า
เฮ้ย
อันนี้ไม่ใช่ผมพูดนะครับ
แมทชิ่งให้มาอยู่ด้วย
ครับ
คนที่เขาไปดูคอนเสิร์ตเขามาเล่าให้ผมฟังครับคุณอย่ามาคุณอย่ามา
กัน
มันเป็นมันเป็นการแสดง
ใครเป็นผัวใคร
ฮะ
ถ้าไม่มี
เป็นเมีย
มันเป็นการแสดง
กล้องถ้าไม่มีกล้องไม่มีกล้อง
ถ้าไม่มีกล้องไม่มีกล้อง
ฮะ
ฮะ
ยืนบังกล้องใครเป็นผัวใครเป็นเมีย
จำไม่ได้
แล้วแต่ว่าใครหลับก่อน หลับก่อนเป็นเมีย
ไอ้บ้า
เหนื่อยจังเลย
แล้วนี่เหลือต้องทำอะไรอีกบ้างอะคะ
นี่
เดี๋ยว
เปิด
เดี๋ยว
เราก็จัด
เพลง
จัดรายการ
รายการ
แล้วเปิดเพลงให้จบเลยดีไหม
เฮ้ยดีนะคุณ เฮ้ยบ้า
นี่ฮะ
แต่จริงๆแต่จริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าผม
นี่นี่ ออกอากาศอยู่เลยใช่ไหม
ผมรู้สึกว่ามันเป็นเกียรติมากถ้าเกิดว่าทางรายการมาถึงขนาดนี้เราก็ให้จัดรายการด้วยกันเราไหม
ออกอากาศอยู่พี่ ใช่ก็ไม่เป็นไร
ผมรู้ละนุ่น
ฮะ
เวลาดีเจเปิดเพลงต่อกันหลายๆเพลงเนี่ยแสดงว่ามันมีญาติมาเยี่ยม
อืม
มันก็เปิด ทิ้งทิ้งเราไปเลย
เอาเมาเมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ว่างจัดนี่คะ
ครับ
อ่า
ดูจากอันนี้ได้นะคะ
พี่นุ่นพี่นุ่นครับพี่นุ่นเชิญนั่งตรงนี้นะฮะใช่
ฮะ เชิญครับ
จะดีเหรอคะพี่พุฒ
ส่วนพี่เป้นั่งนู่นเลยนะฮะ
ขอบคุณ อ๋อได้ใหม่ลืมเก่าเลยเหรอ
เหนื่อยจุงเบยต่อไป
พี่พี่ดูอยู่ด้วยกัน
มันนั่งได้จริงๆใช่ไหมอ่ะ
นั่งได้
เดี๋ยว
อ่ะนั่ง
นั่งได้พี่
เดี๋ยวเราขอเราขอแอบ
เลยนั่งเลย
ใช่
ประกบประกบสาวสวยหน่อย
เป้
เออ
กี่ปีแล้วคุณอ่ะเขาบอกว่าคุณประมาณรุ่นไก่สมาพลจริงไหม
โห ผมตามพี่ไก่มาเลยครับมามาติดแบบติดติดไม่ต้องแล้ว
ผมรู้ผมรู้
กี่ปี
ว่ามาว่ามาว่ามา
ผมรู้ ยี่สิบกว่าปี
ไม่ถึง
ผมรู้ปีเกิดด้วย
เอไทม์ที่เพิ่งมายี่สิบมาแถวๆนี้พี่
ได้ข่าวว่าเป็นรุ่นพี่ไก่ด้วยซ้ำ
บอกไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับอันนั้น
รุ่นเดียวกับพี่ชอตแก
ไม่ แต่ชื่อเสียงพี่เป้งนี่คือได้ยินมานานมาก
ฮะ
นานแล้ว
แล้ว
โอ้ยพี่
นานแล้ว
อืม
ก็ก็ตามพี่ไก่พี่ไก่มา
ก็ถึงแบบจินตนาการเนี้ยเป็นหนุ่มหล่ออบอุ่นไม่นึกเลยว่ามันจะนิสัยลวนลามแล้วก็ขี้หลีแล้วก็เป็นแบบว่าหน้าตีด้วย
โอ้ ผมถือว่าเป็นคำชม
อ่ะพี่ดูเดี๋ยวเขาจะเข้ารายการแล้วอย่างพี่ไป
พี่ดูครับ
แต่คราวนี้จบแล้ว
นั่งนู่น
พี่ดูไหม
พี่สามสิบวิสามสิบวิ
พี่ไปนั่งนู่นดิ
ไม่เอาพี่ดูนะนี่ไม่เอาพี่ดูพี่ดู
พี่ไปนั่งนู่น
พี่นั่งนู่นแล้วพี่จะคุยกับใครหรอ
จังกับผม พี่พี่ดูจังกับผมเนี่ย
เอาเอาไม้นี้ให้พี่ดูหน่อยฮะ
อ่าอ่ามีหลายไม้ด้วย
อ้าวเหรอ
อ่าส่วนพี่นุ่นใช้ไม้เดียวกับผม
แหม
น่า
ไม่ให้ได้กับผมก็ได้ ให้หลายไม้
เป็นดีเจที่แบบว่ายุติธรรมมากไม่ได้เป็นแบบว่าเจ้าชู้เจ้าเชื้อใดๆ
ไม่เลยครับพี่แต่พุทธเนี่ยหลังๆมาได้ฉายานี่ไงพุทธจูบจริง
ไม่ไม่เลย เออ
ทำไมทำไมต้องจูบจริงอ่ะ
อืม
เออมันเป็นการแสดงพี่
นะ
สาบานไม่คิดอะไรเลยสาบานว่า
ครับ
เราไม่เห็นต้อง
ไม่ไม่เคย
อะไรอะไร
ทำเลยเราก็บอกไม่ทำก็ได้
คิดอะไรเลย
คุณผู้ฟังช่วยผมด้วย ผมผมเป็นดีเจตัวเล็กๆเหมือนโดนลุมอยู่ในห้องจัด
ตอนนี้ อ่าตอนนี้บอกซิว่าใครแวะมาเยี่ยมเรา
ครับ เอ่อมีพี่ดูมาพี่นุ่นมาสวัสดี
สวัสดีครับพี่ดูครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ผมมือต้อนรับพี่ดูหน่อย
สวัสดีค่ะ
นี่
วันนี้มี
เขาไม่ได้ตบจริงนะครับเขากดปุ่มครับ
กดปุ่มกดปุ่ม
พี่ดูอย่าไปบอกเขาสิ
พี่พี่ผู
อ่านไม่ตบจริง
และอีกคนนึงสาวสวย
พี่นุ่นพี่นุ่น
สวัสดีครับคุณนุ่นคร
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ับปัรบมือป
บ
ะ
รบมือ
อ่ะกดอีกรอบ
จริงๆอ่ะเราจะมาสัมภาษณ์คุณพุทธ
อ๋อ
เอางั้นเราก็เชิญพี่เป้ออกไปก่อนได้ได้ได้
ได้ค่ะ
ครับได้นะครับแต่ว่าค่าชั่วโมงให้ผมนะ
ครับ
ขอขอได้เหมือนเดิม
แล้วคุณพุทธเขาบอกว่าเขาติดรายการจัดกับแฟนเขาอยู่
อ๋อ เออพี่น้องกันครับ
อืม
พี่น้องพี่น้องพี่
พี่น้องกันครับ
เดี๋ยวจะสับสนจริง
พี่น้องจูบปากกันได้ไง
คือมันเป็นการแสดงในในละครเวทีถูกไหมฮะ
ๆค่ะ
คุณจูบจริงๆเลยเหรอ
ฮะก็มันเป็นซีนหนึ่งที่บนเวท
มันเป็น feeling หรือีเปล่าคะ
ครับ
เวลาคุณเล่นละครเหรอคุณจูบจริงเปล่า
ไม่จูบจริง
เอาเหรอขอให้เล่นกับพุทธเพราะว่าพุทธจูบจริง
เออ
โอเคงั้นพี่จะเล่นกับพูดเพราะพี่ได้จูบจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาพี่นุ่นออกตัวแรกแล้ว
ไม่น่าเชื่อพุทธจูบทุกคน
ครับคือ
ครับ
ว้าวไปดูนี่อะไรเนี่ย นี่ นี่
อุ้ย
อะไรเนี่ย คือคือคืออย่างนี้ครับทุกคนครับ คือคือว่าทีอ่ะก็เอ่อมามาช่วยซ้อมภู เป่าทำเป็ดนะครับ เป็ดด้วย โอ้โห หยุดเลยหยุดเลย หยุดเลย
คือทุกวันนี้นะเวลาไปไหนเนี่ยเขาจะต้องพกลิปมัน
อ๋อ
เวลาวันไหนถ้าลืมลิปมันเนี่ยเขาจะกระวนกระวายมาก
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวปากเขาจะไม่นุ่ม
โอ
นี่
เพราะว่าเขาคือฉา
พี่
้
ยาพุทธจูบจริง
เดี๋ยว พี่เป้ไม่ได้จูบทุกวันมา คือเล่นละครเรื่องเนี่ยจูบอย่างมากก็สองซีนพี่
นั่นแหละ
เป้อะ
แต่พูดถึงพี่เป้นี่เป็นดีเจรุ่นใหญ่ที่ที่นั่งมอไซค์ไม่ได้นะฮะ
แต่ ฮะ
ทำไมครับ
ทำไม
ครับเพราะว่าถ้านั่งมอไซค์เนี่ยหัวมันจะแบบว่า
ไหนอะไหนอะ
หัวจะเถิกขึ้นไปเหรอ
กระพือหนักมาก
มาก็เดี๋ยวหน้าม้าเปิดไม่ได้ไงหน้าม้าแตกวันนี้เปิดได้เพียงแต่ว่าถ้าหน้าม้า
อันนี้เรา เดี๋ยว แหวกให้แหวกเออก็ไม่ไม่อะไรไม่อะไร
ถ้าม้า ถ้าม้าแตกเขาก็จะไม่ชอบไงหมายถึงว่า
แตก
แล้ว
เวลาหน้า
ได้นี่
เรา
ม้าแสกอย่างเงี้ย
ไม่คุณสักนิดนึงสักนิดนึง
ไม่ได้ไหมพี่ดู
นี่ไงน้องแสกกลางยังได้เลยพี่เป้
ไม่มันเป็นฮวงจุ้ยนะคุณรู้ป่ะ
ถ้าถ้าเปิดปุ๊บเนี่ยมันเหมือนผมถอนเกงในอย่างเงี้ย
เป็นโง่เฮง
โหไม่ได้เลย
เมื่อกี้ก่อนที่พวกพี่จะเข้ามาอุ้ยขอฉีดสเปรย์ก่อนขอฉีดสเปรย์ก่อน บล็อกบล็อกบล็อก
เดี๋ยวหน้าม้าแตกไม่ได้
พี่เป้ทำงานกับพุทธมากี่ปีแล้วคะ
กี่ปีแล้ว
สองสามปีแล้วเนาะแต่จริงๆแล้วมันก็ก่อนหน้านั้นแล้วตั้งแต่
สองสามปี
ไม่คุณเป็นคนดันเขาด้วยใช่ไหมที่ผมได้ยิน
โอ๊ยอย่าอย่าใช้ว่าดันเลยครับผมมีความรู้สึก
ไม่สนับสนุน
ผลักดันผลักดัน
อ่าผมสนับสนุนแบบ
เออ
คือเรามีความรู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเห็นเขาจัดรายการดีมาก
เออ
นะฮะโดยที่คนอื่นเขาคือเขาไปจัดรายการอยู่ตอนดึกๆตอนนั้นประมาณ
ครับ
ตี
เที่ยงคืนตีหนึ่งตี
ตีอะไร
สอง
สองเงี้ย
โห
ตีสองตีห้าครับ
มีรปภเป็นแฟนคลับ
โอ้ทุกวันนะ
ครับ
ส่งมาขอเพลงครับผม
แล้วผมเองก็รู้สึกว่าเออไม่ได้ไม่ได้ฟังเขาจัดสักทีก็มีวันหนึ่งอ่ะพี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยลองฟังสิคนนี้จัดดีมาก
จ้ะ
อ่า
ผมก็ไปฟังครั้งแรกที่ฟังก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีจริง
เขาว่าจัดดีนี่มันดียังไงอะคะ
เออ
จังหวะการเข้าเพลงหรือว่าจังหวะของการเปิดเพลงการพูดใช่มันมันดูฟังแล้วมัน
ค่ะ การพูดอะไรต่าง
smooth ไปทุกอย่างเลย
ๆค่ะ
นี่คือดีเจรุ่นใหม่เหรออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยโอเคมากเราก็เลยแบบว่า
อ่า
วันหนึ่งอ่ะเราก็เลยบอกพอพอคนที่เคยเคยจัดด้วยเนี่ยว่าเออเขาเขาลา ผมก็เลยไม่ใช่
เขาลาออกเหรอคะ
ลา
เขาลาเขา
เอาลานะ
เขาทนคุณ
ลา
ลาหยุดลาหยุด
ไม่ไหว
เขาลาหยุดไปนู่นนี่นั่นผมก็เลยแบบไปเรียกพุฒมาจัดกับผมเลยเพื่อให้คนอื่นได้ฟังว่า
ครับ
อืม
เฮ้ยคนนี้จัดได้
จะได้เริ่มแล้วนี่เป็นจุดเริ่มนะที่
ช้างเผือก
ครับ
ได้มา
ช้างเผือก
อ่าจัด
ไปพาช้างเผือกมา
มาให้หน่อยเนี่ยมันของมีค่ามาก
แต่ แต่ช้างเผือกง่วงมากนะครับ เพราะว่าของตัวเองเลิกตีห้าพี่เป้จัดแปดโมงไง
เออต่อเลย
ยังไม่ทันจะสตาร์ทรถกลับบ้านเลยอ่ะเดี๋ยวจัดคู่พี่เป้หน่อยนะ
เออ แบบมาหน่อย
นั่งจัดแบบง่วงๆครับ
แล้วเราไม่ได้เคยมีนัดแนะทำอะไรกันเลยนะฮะจัดรายการโดยที่มาแล้วก็นั่งจัดเลยครับ
สดสด
แล้วมันก็รู้สึก
ไม่มีการเตรียมอะไรกันก่อนเลย
ไม่เตรียมเลยครับไม่ต้องมาบอกเดี๋ยวเราจะพูดเรื่องอะไรไม่ต้องเลยครับวางด้วยกันแล้วนั่งด้วยกันจัดด้วยกันมันไปด้วยกันได้
อืม ตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ
วันแรกเลยครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แหละ
โอ้ เนื้อคู่
นี่จริงจัดคู่กับผมก็
กี่ปีละ
ก็ตอนนี้ก็สามสามปีเต็มๆเนาะ
สามปีครับ
สามปีเต็มๆ
ถ้าถ้าคุณนึกถึงเหตุการณ์ที่แบบคุณทำงานกับเขาแล้วแบบเฮ้ยประทับใจอะไรเงี้ยคุณนึกได้สักอันไหม
มันมีคำพูดอยู่คำหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโอ้ยผมสะอึกเลยนะ
โอเค ค่ะ
อ่าก็คือมีอยู่วันหนึ่งอ่ะ มีทางทีมงานไปคุยกับพุฒบอกว่าจะมี คนคนหนึ่งเนี่ยจะมาจัดรายการกับพุฒ
อืม
อืม
แล้วพุฒก็ตกใจมากแล้วก็โทรหาผม
อืม
ว่าพี่เป้พี่เป้จะไม่จัดกับผมแล้วเหรอแล้วทำไมอยู่ๆพี่ไม่บอกผมผม
อ่า
อืม
ว่าเฮ้ยเปล่านะยังไม่ยังไม่ได้บอกนะว่าจะไม่จัด
อ่า
แล้วพุฒก็บอกว่าเฮ้ยไม่รู้ล่ะแต่ถ้าพี่ไม่จัดผมก็จะไม่จัดนะครับ
อ่
โอ้โห
เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าพุฒนี่
า
acting ตั้งแต่ตอนนั้นเลยอะ
ครับ ไม่แต่ว่าวางหัวปั๊บแล้วเงินเดือน พูดเลยออกไป
แต่แต่แต่เท่ไปก่อนแต่เท่ไปก่อน
เท่ไปก่อน
แต่แต่คำพูดเทปแบบจนผมแบบ เฮ้ย
ใช่แล้วล่ะ
แล้วตอนนั้นพี่เป้จะไม่ทำจริงๆเหรอคะ
มัน มันมีใจ
ไม่ผมทำผมทำ
เด็กมันมีใจ
เออ
ผมทำผมยังไม่ได้บอกว่าผมไม่ทำแต่ว่าเป็นการติดต่อเพื่อที่จะมา
อ่า
ไม่คุณลองใจใช่ไหมคุณลองใจ
ฮะ ไม่ไม่ อันนี้ผมไม่รู้เรื่องจริง
ครับ
แบบให้ปล่อยข่าวนี้ออกไปดูซิมันจะมีอาการว่าไง
ไม่รู้เรื่อง
อ่า
ไม่ได้ลองใจเลยแต่ว่ามันมันมันเป็นเป็นเรื่องราวที่แบบเรามันเป็นคำพูดที่เออมันกินใจแล้วยังจำอยู่ทุกวันเนี้ย
ซึ้งซึ้งอ่ะ อืม
ทำไมต้องเป็นเขาอะครับคุณพุทธครับ
เพราะว่าเออเป็นเป็นคนที่เราจัดรายการแล้วรู้สึกเราสบายใจเป็นรุ่นพี่ที่เราสามารถแบบเล่นเล่นเล่นหัวได้
เล่นเล่นหยอกล้อจังหวะทันกัน
ด่าได้อะไรเงี้ยพี่ซึ่ง
อะไรเงี้ย
อ่า
มันมีน้อยมากอะไรเงี้ยซึ่งเราเคยลองจัดกับเอ่อดีเจท่านอื่นๆอะไรเงี้ยคือจังหวะหรือว่าเคมีมันไม่เข้ากัน
อ่า
อ่ามันไม่มีความฟุ้งฟิ้งเกิดขึ้นครับเราก็เลย
อืมแต่ว่าคู่นี้ฟรุ้งฟริ้งเอ้ยรู้สึกว่านั่งผิด
คิดว่าน่าจะลงตัว
เอา
ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าเปลี่ยนสมมติพี่เป้ไปทำงานกับพี่ไปเป็นพิธีกรรายการเพราะก็เป็นพิธีกรด้วยใช่ไหม
รู้สึก
อ่าอ่า
ครับ
ไปเป็นพิธีกรที่นี่หมอชิต
ครับ
ครับ
เอาพี่นุ่นมาจัดกับคุณ
โอ้ไม่มีปัญหาครับพี่ดู
นั่นไง แหม
ครับ
แม่ทำไมทำไมไม่พูดแบบแบบเดิมวะ
เร็วเลย
พี่เป้เอาเงินเดือนดีเจผมไปด้วย แต่ว่าเดี๋ยวสัมภาษณ์กันต่อแต่ว่าขอลารายการชิลมอร์นิ่งก่อน
ครับ
ลาไปก่อนเช่นกัน
สวัสดีฮ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับ
รับ
เห็นน้องแบบประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบเฮ้ย มันมาทีหลังอะแต่ว่ามันมาไกลมากอะก็คือแบบตอนนี้ขึ้นแล้วหอมเชื่อว่าพุฒจะดังขึ้นมาอีกด้วยความน่ารักแล้วก็ความสามารถของเขานะคะหอมว่าพุฒจะไม่หยุดอยู่แค่นี้หรอกเขาจะเป็นอีกดาวหนึ่งดวงเลยที่ประดับในวงการค่ะ
ถ้าจะให้พูดถึงพุฒเหรอคะ วันนี้น้องดังเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วเนี่ยนะคะ แต่ความน่ารักของน้องก็ยังเหมือนเดิมเลย ก็ยังสามารถที่จะหอม จับ แขนขานะคะ แล้วก็เป็นกันเอง เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยน้องก็จะทักทายด้วยการแบบกอดมั่งอะไรบ้างเนี่ยและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่บุโกะได้รับอานิสงส์บ่อยๆก็คือ เวลาพุฒเนี่ยมาเนี่ยพุฒจะมีแฟนคลับ และพุฒเนี่ยจะมีของกินเยอะมาก พุฒก็จะแบ่งปันพวกขนมจีบบ้างข้าวบ้างอะไรบ้าง ตรงนี้ล่ะที่บุโกะรู้สึกประทับใจพุฒที่พุฒเนี่ยมอบของกินให้กับบุโกะฮะ
นี่เป็นกิจกรรมแรกเลยนะ
อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเตรียมตัว
คือก็
แต่งหน้าทำผมอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวสัมภาษณ์
อ่า ได้ครับ
เห็นบอกว่าอะไรนะคุณมีอะไร
คือจริงๆหลังเสร็จ
น้องๆที่เขามารอแบบข้างใน
จัดรายการวิทยุเสร็จก็จะมีลงไปหาน้องๆแฟนคลับที่ที่มารอตอนหลังจัดรายการวิทยุอะไรเงี้ยถ่ายรูปสิบนาทีแล้วก็
แล้วเขาจะมารอทุกวันเลยเหรอ
ไปทำงานต่อ ถ้ามาจากวิทยุก็จะมารอทุกวันเลยครับ
เออ
ใช่
นี่ก็ตอนนี้คือได้เวลาแล้วด้วยใช่ไหม
จริง เดี๋ยวไว้ถามอีกทีที่เขาลือกันว่าตึกแกรมมี่เกือบแตกอ่ะ เพราะไอ้นี่แหละ
<laughs>
แตกพุทธตึกแตก
ไอ้เนี่ย
ถามน้ำมันได้
พุทธตึกแตกอ่ะ ใช่ป่ะ
<laughs> ครับมากันเยอะมากวันเกิดที่ผ่านมาครับ
อ่าอ่ะงั้นนุ่นพาเขาไปถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวพาไปเจอที่พี่ไปเตรียมห้องแต่งหน้า
อ่ะแล้วพี่อ่ะ โอเค
อ๋อโอเคฮะ
ได้
ผมเอาช่างมาอะไรให้
พี่
ได้ขอบคุณ
เดี๋ยวขึ้น
สั่งข้าวให้
มากครับพี่ดู
เดี๋ยวไปออฟฟิศ
ด้วยเอาว่าเอาข้าวป่ะ
ครับ
ออฟฟิศเดี๋ยวขึ้นไปที่ออฟฟิศ
เผาไก่เผาไก่นะพี่
กะเพราไก่เดี๋ยวจัดให้
ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมไปกับพี่นุ่นนะ
โอเค จ้ะไปไปไปถ่าย
ได้
ไปค่ะพุทธ
รูปไปก่อนสงสารเขาเขามารอนาน
ได้ครับผม
ไปค่ะ
เอ่อเดี๋ยวรบกวนพี่ออกด้านนอกนะฮะเราขอไปกันสองคนอ๋อเราเล่นเราเล่นเราเล่น
ปิดเถอะพระคุณ นานระหว่างที่เขาไปถ่ายรูปเราก็จะไปเตรียมการว่า คุณดีเจพุฒเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นยังไง ทำหน้าเจ้าเล่ห์มาก
สวัสดีจ้าแฟนเฮียเองแฟนเฮีย พุฒนุ่นพุฒนุ่น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไฟไหม้สาบานสาบาน ไม่ไม่ไม่แกเดี๋ยวเนี่ย
เสื้อใครเสื้อเสื้อใครเสื้อใคร
พี่นุ่นเสื้อ
ผมยาวผมยาวผมยาวนี่ดมปั๊บรู้เลยผมยาว
อันนี้ตัวเพียว
แฟนซื้อให้ มาทำอะไรกันน่ะ เฮ้ยพูดดีๆเดี๋ยวเพี้ยน ถ้าถ้าจะจีบเป็นแฟนจริงมันก็ต้องจีบจากความรู้สึกจริงๆเห็นแล้วต้องชอบจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่